สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 540 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะพาทุกคนไปดูวินาทีขึ้นแรงค์ฮีโรอิกในซีซั่น 39 ของพี่ท็อปนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับก็จะไปลงแรงค์นั่นเอง ซึ่งนะครับการลงแรงค์ของพี่ท็อปนะครับในวันนี้ก็คือลงไปเพื่อชนะนะครับผมก็คือนะครับตอนนี้แรงค์ใน Free Fire ของเราก็ได้รีมาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ท็อปก็อยู่ rank Diamond IV นะครับนั่นก็คือ Diamond 5 นั่นเอง และก็ตอนนี้ก็ขาดอีก 35 แต้มนะครับพี่ท็อปก็จะขึ้นแรงค์ฮีโรอิก1ดาวนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับพี่ท็อปต้องชนะนะครับเพราะว่าพี่ท็อปจะพาน้องๆไปดูวินาทีขึ้นฮีโรอิกในซีซั่น 39 ของพี่ท็อปนั่นเองนะครับผมและก็ในคลิปนี้ครับพี่ท็อปก็ยังใช้ชื่อรวยกล้วยใหญ่อยู่เช่นเคยนะครับทุกคนและก็นะครับนี่ขออนุญาต act นิดนึงนะฮะพี่ท็อปนะครับขึ้นแรงค์แกรนด์และก็แรงค์ฮีโรอิกทุกซีซั่นนะครับทุกคน ของแท้อยู่แล้วนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับระดับผมนี่ต้องอยู่แรงค์แกรนด์เท่านั้นนะครับทุกคนโอเคและก็ท่าทางในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปก็จะเอาไปตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีเป็นท่าปักธงนะครับยิงเสร็จก็จะปักธงใส่ด้วยนะครับผมและก็เราต้องขิงนะฮะด้วยท่าปักธงนั่นเองนะฮะทุกคนและก็นี่จะเป็นท่าแชมเปี้ยนนะฮะอันนี้พี่มีถาวรนะจะบอกให้และก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆนานานั่นเองนะครับทุกคนก็เอาไป act ใส่ฝ่ายตรงข้ามให้หัวร้อนไปเลยนะครับผมโอเคก็นะครับทุกคนงั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลงแรงค์กันเลยดีกว่านะครับและก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปตะลุยแรงค์เพื่อชนะและก็จะขึ้นแรงค์ฮีโรอิกในซีซั่น 39 กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วโดดหอนาฬิกาเลยละกันนะครับผมจัดไปครับทุกคนล่อนเลยฮะล่อนเลยล่อนเลยล่อนเลย พุ่งลงไปเลยพุ่งลงอะไรวะพุ่งลงดิ พูดผิดอีกแล้วติดจังเลยกับคำว่าพูดผิดเนี่ยผมเป็นไรก็ไม่รู้นะทุกคนช่วงนี้ปากมันหลอนๆแปลกๆฮะก็ไม่ต้องด่าพี่ท็อปนะบางคนโอ้โหเม้นด่าเลยพี่ท็อปเป็นไรอ่ะพูดผิดโอ้โหรำคาญฟังไม่รู้เรื่องเอา ก็มันอดไม่ได้เนาะ ไปก่อนอื่นเลยฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย AN94 ว่ะ ไปครับผม มีคนไหมแถวนี้มีคนหรือเปล่าจ๊ะ หอนาฬิกามันจะมีคนเปล่าวะแถวเนี้ย จะมีไหมคนสักคนสองคนอะไรเงี้ยให้แบบว่ายิงแบบเปิดหัวไปก่อนอะไรงี้นะฮะ ล่อนไปล่อนไปล่อนหาของไปก่อนนะฮะ เฮ้ยมีแต่ของไม่ค่อยดีอ่ะทุกคน เซ็งว่ะเซ็งว่ะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง มีแต่ของไม่ดีอ่ะ ไม่แจ่มว้าวเลย ไม่มีคนด้วยนะครับแถวนี้ แล้วผมจะยิงกับใครล่ะนี่ โดดมาไม่เจอคน แล้วผมจะต้องเล่นกับใครล่ะครับนี่ ไหนคนนะ ไหนคนวะ ผมไม่เจอคนจริงๆนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวนะ XM8 ว่า XM8 ก็ของดีจัด ไปทุกคน ไปล่าคิวกันดีกว่าเอ้ยเอ้ยไอ้นมไอ้นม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 ข้าเห็นเองแล้ว ไอ้นม ไม่ต้องหนีนมนมนมไม่ต้องหนี นมไปไหน ไอ้นม หนีทำไมล่ะนม โอ้ยเกินไปไหมนมปักธงใส่ด้วยนี่ปักธงแอคไปตึงๆแฮะ ของแท้อยู่แล้วระดับนี้ นี่กวนตีนมาหน่อยแล้วกันไม่เก็บของด้วยนะกวนตีนนะฮะกวนตีน ไปทุกคนไปเก็บของมันก่อนละกัน เผื่อได้ของดีไง ไหนไม่มีอะไรเลย ไปครับต่อครับผม หาคนกันต่อดีกว่า แต่ตอนนี้ไม่เจอใครเลย เฮ้ยคนลงหอนาฬิกาคนเดียวเองเหรอ เอาดี รูปหล่อเอ้ย หัวยอก มายืนรอตู้เปิดแล้ววะเนี่ย จะบ้าตายผมจะเครซี่มันมายืนรอตู้เปิดเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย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  หัวยอก เฮ้ยมีตัวมาอีก หัวยอก เฮ้ยเฮ้ยบัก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  แหม่มาทำอะไรกันตรงนี้จ๊ะ พ่อรูปหล่อพ่อสาวสวยทั้งหลายเฮ้ยพ่อสาวสวยไม่ได้สิต้องแม่สาวสวยนะฮะแม่รูปงามแม่รูปงามเฮ้ย AK ว่ะ ผมเล่น AK ดีกว่านะครับทุกคน ผมไม่มีกุญแจเปิดตู้ไม่ได้นะครับ ไอ้พวกนี้มันมีกุญแจบ้างปะวะเนี่ยไม่มีใครมีกุญแจเลยครับผม ไม่เป็นไร เราไม่เอาตู้ก็ได้นะฮะเราไปหาคิวกันดีกว่า เฮ้ยยิงเยอะจังอ่ะไอตัวเนี้ย มันยิงลัดคิวผมหมดเลยครับตอนนี้ ผมควรไปหาคนตรงไหนวะพีคเหรอ โอ้ย skill ก็ cooldown อีก โธ่ชีวิต เฮ้ย วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนรูปหล่อ ผมนึกว่าคนนะฮะฝั่งนู้น มีคนไหมจ๊ะเฮ้ยลืมปักธงได้ยังไงนี่ผมลืมปักธงได้ยังไงนี่ เฮ้ยท็อปลืมได้ไงอ่ะ ไม่ไหวเลยครับทุกคนนี่ผมลืมปักธงเฉย แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อยฮะแอคหน่อยฮะแอคหน่อย แอคหน่อย กดท่าแชมป์ใส่ด้วยของแท้อยู่แล้วนี่แอคฮะ แอคไปแอคไปอย่าไปหยองบอกเลยอย่าไปหยองนี่นี่นี่ตึงๆฮะไออีกที บั้มเข้าให้โคตรเท่ไปหาคิวกันต่อดีกว่านะครับคนเหลือ16แล้วอ่ะ มันยิงกันไวเกินอ่ะ เฮ้ยไวเกินไปไหม ไวเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยตรงนู้นมีตู้นะครับ น่าจะมีคนไปแลกตู้หรือเปล่า ไม่รู้ช่างมันเฮ้ย คนรูปหล่อ เฮ้ย หนีทำไม หนีทำไมหนีทำไม ยิงแล้วหนีไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ ไหนมีอะไรอีกไหมศพนี้ไม่มีอะไรเลย พีคมีตัวไหมจ๊ะ ยิงเรียกก่อนยิงเรียก พีคน่าจะไม่มีตัวนะครับ งั้นเราก็ต้องไป ไปไหนอะ ไปด้านล่างนะทุกคนด้านล่างเขาเรียกว่าอะไรนะ โพชินกนะครับ เราต้องไปโพชินกนะฮะทุกคนนั่นไอ้กาฟิลมันยิงเยอะจัดครับทุกคนไอ้กาฟิลยิงเยอะจัด เฮ้ยมันยิงอีกแล้วนะทุกคนเห็นไหมไอ้กาฟิลน่ะมันลัดคิวผมหมดเลยน่ะ เฮ้ยกาฟิลนายไอ้ ไปย่อเหรอย่อกันมาเหรอน้อง วิ่งตีคู่กันมาเลย ไม่ไหวแล้วปักธงมันปักธงใส่ นี่ แล้วก็แอคแอคนี่แอคบึ้มเข้าให้ ออกไปเฉยเลยเอ้ยเจอ ผมเจอด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้าครับเมื่อกี้ด้านหน้าไปไหนแล้วอะ เฮ้ยยิงไม่ได้ เฮ้ย เสียดายเสียดาย ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหาย ไปไหนอะ เฮ้ย หายเฮ้ย หายอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นวิ่งอยู่ผมวิ่งตามไม่ทันผมวิ่งตามไม่ทัน ตาย ตาย ของมันแท้อยู่แล้วระดับนี้ไอ้กาฟิลมันเห็นคิวที่ผมยิงไปก็น่าจะอึ้งอยู่นะอึ้งแหละอึ้ง มันคงคิดว่าผมไปยิงของมันหมดนะฮะ กาฟิลเดี๋ยวมึงเจอกูกาฟิล กาฟิล เราต้องเรียกว่ายังไงดีวะกาฟิลเพื่อน love ไหมกาฟิลเพื่อน love ดีกว่านะครับ อุ้ยเหรียญเยอะเหรียญเยอะ ไหนตรงไหนเอ้ย ไม่ใช่นะฮะ นั่นแน่เหลือ5ตัวไอ้กาฟิลมันยิงอีกแล้วครับทุกคนไอ้กาฟิลไอ้กาฟิล กาฟิลเพื่อน love เฮ้ยกาฟิล กาฟิลอยู่ไหนเนี่ยกาฟิล ด้านล่างมีไหมด้านล่าง ผมยิงเรียกเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยด้านล่างตรงนู้นเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ ไม่มีครับ เอ้ารถดำเสียชีวิตแฮะ ไอ้กาฟิลอยู่ไหนอะผมอยากเจอกาฟิลอะ ไหนกาฟิลเอ้ยกาฟิลเปล่า ไม่ใช่กาฟิลฮะ เฮ้ยปักธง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 แอคหน้ามันเลยแอคหน้ามันแอคหน้ามันแล้วก็ บึ้ม ไหนขอบึ้มดิบึ้มบึ้ม บึ้ม บึ้ม ของแท้บอกเลยของแท้ฮะ ของแท้แน่นอน ระดับนี้เอ้ยกาฟิลไอ้กาฟิลไอ้เหี้ยกาฟิลมาแล้วทุกคน กาฟิลมาแล้วครับผม กาฟิลไอ้กาฟิลมึงมายิงกูทำไมกาฟิลนี่ปักธงใส่มันด้วยดิปักธง ปักธงใส่มันปักธงใส่มันมันยิงผมเกือบตายเมื่อกี้มันยิงผมเกือบตายมันยิงผมเกือบตายไอ้กาฟิลน่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเลือดผมแม่งเหลือไม่ถึง10อ่ะเกินไปไหม โอ้โหกำลังแอคอยู่ไม่ทันตั้งตัวเลยดีนะผมมือไวตั้ง ice wall ทันนะฮะ ไหนตัวสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะตัวสุดท้ายอยู่ไหนจ้าพอรูปรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวสุดท้ายสวัสดีคุณอยู่ตรงไหนล่ะครับนี่ เฮ้ยสวัสดีครับ ผมต้องหาตัวสุดท้ายอีกแล้วโอ้โหเหลือจะเชื่อ ไหนอะตัวสุดท้าย ไหนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย เฮ้ยเจอแล้ว ผมจะยังไม่ยิงมันนะครับทุกคนผมขอไปส่องไอ้ด้านล่างก่อนนะฮะผมกำลังสงสัยว่ามันคืออะไรปล่อยมันไปก่อนนะฮะตัวสุดท้าย มั่นใจเลยยังไงผมก็ชนะเนี่ยผมอยากรู้เนี่ยไอ้วงเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยไอ้วงเนี่ยไอ้วงเนี่ยอยากรู้เนี่ยมันคืออะไร สวัสดีจ้าไม่ใช่วงบอสนะวงบอสเนี่ยกูวิ่งนะ กดใช้ไป ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ยิงไงอะ เฮ้ย เฮ้ยได้ไรมันได้ไรมันได้ไร ผมมองไม่ทันเมื่อกี้ อุ้ยปืนเชี่ยเอ้ยของโคตรดี เอ้ยเอ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง อะไรเนี่ยปืนแดงๆเฮ้ย MP5 เชี่ยโคตรเท่โคตรโหด อะไรอีกเนี่ย หูย ของดีไอ้ ไอ้บ้า มายิงคนอื่นตอนเขากำลังสนุกกับเกม เอ็งบ้าหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาเปิดกันนะครับไอตัวเนี้ย เฮ้ยของดีจัดของดีจริงของดีจริง เฮ้ยแนะนำครับทุกคนผมแนะนำฮะ เฮ้ยตัวสุดท้าย SVD ยิงหัวSVD ยิงหัว เอ้าโดนตัวเฉย อะไรล่ะครับนี่ ผมท้อว่ะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ของแท้ให้ของแท้ โอเค ขึ้นแรงหรือไม่มาติดตามกัน บวก37กูจะบ้า ผมจะบ้าตายครับทุกคนมันบวกให้ผม37แต้มฮะ ไม่ขึ้นฮีโร่อีกเศร้าใจครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะ ลองไปนั่งแคมป์อีกเกมหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นฮีโรอีกหรือเปล่านะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันแคมป์แบบแคมป์นะฮะให้มันขึ้นฮีโรอีกแบบฮาฮานิดนึงนะครับทุกคนยิงไปมันไม่บวกให้เฉยเลยงงจัดให้ทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบว่ามันฮาฮานิดนึงละกันนะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go โอเคทุกคน เกมที่ 3 นะครับ ผมก็ปิดไปด้วยสกอร์ 27 kill ครับผม ทั้ง map อะบอกเลยยิงไปทั้ง map อะนี่ Diamond IV Heroic เรียบร้อย ของแท้บอกเลย ตึงจ้าดบอกเลยตึงจ้าด แม่ เกมนี้นะฮะผมก็เจอแต่เรียกยังไงดีอะมันเป็น พูดยังไงดีวะพูดไม่ถูกเหมือนกันช่างมันละกันนะครับผมมันก็มีคนปะปนไปบ้างนะฮะแล้วก็มันก็มีบอทด้วยนะครับ ไอ้พวกท้ายๆเนี่ยไอ้พวก 2-3 ตัวท้ายเนี่ยบอทล้วนๆนะฮะทุกคนเพราะว่ามันเกิดมาต่อหน้าผมเลยนะฮะไอ้พวกบอทพวกนี้โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ heroic แล้วนะครับตอนแรกกะว่าจะนั่งแคมป์อะไรงี้ไงตอนแรกแบบกะว่าเดี๋ยวนั่งแคมป์จนจบเกมแบบเอาแบบว่าคลิปฮาๆหน่อยละกันไม่เอาฮะกูโชว์โหดแม่งเลยอะไรนะเมื่อกี้อ่ะพูดใหม่กูโชว์โหดแม่งเลยนะฮะของแท้บอกเลยยิงหัวล้วนๆนะฮะแต่ก็ยิงหัวไปมันก็มีโดนตัวบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เน้นหัวแบบหัวล้านอ่ะไม่ได้เน้นหัวล้านเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะฮะผมเอาแค่แบบโดนหัวแล้วก็ให้เลือดมันลดเยอะๆแค่นั้นนะฮะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยกันละกันนะครับผมและก็นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็คลิปหน้านะครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว